สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง สำหรับในคลิปนี้พัดก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของทางประเทศไทย มาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกัน โดยล่าสุดเลยพี่น้องเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานี้ ทางด้านบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เพิ่นก็ได้มีการรายงานผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 ของปีพ.ศ. 2567 ซึ่งในขณะนี้ธุรกิจของการบินไทยก็คือมีการกลับมาฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องท่านผู้ชม โดยผลประกอบการของบริษัทการบินไทยและบริษัทย่อยแม่นมีกำไรสุทธิจำนวน 12,483 ล้านบาท ซึ่งเป็นผลกำไรที่สูงกว่าปีก่อนถึง 10,937 ล้านบาทกันเลยเนาะ หรือเพิ่มขึ้นกว่า 711% นั่นก็เป็นผลเนื่องมาจากการฟื้นตัวของธุรกิจพี่น้องที่เพิ่นมีการขยายเส้นทางการบินใหม่ในยุโรปและจีนนั่นเองเนาะ ซึ่งมันครอบคลุม 61 จุดทั่วโลกกันเลย และในขณะเดียวกันเนาะพี่น้องสายการบินดังกล่าวเพิ่นก็ยังคงรับรู้รายการจากการปรับโครงสร้างหนี้ไปพร้อมๆกันอีกด้วยเนาะ โดยถ้าเราย้อนกลับไปในช่วง 3-4 ปีก่อนหน้านี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คือสิฮู้กันดีเนาะว่าการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าเพิ่นได้ประสบกับปัญหาขาดทุนอย่างหนักจนเกือบจะล้มละลาย โดยหนักสุดเลยก็คือจะเป็นในปีพ.ศ. 2563 พี่น้อง ที่ปีนั้นมีโควิด-19 ระบาดเนาะ โดยการบินไทยก็คือขาดทุนไปกว่า 141,000 ล้านบาทกันเลย จนในตอนนั้นหลายคนก็ได้มีการตั้งฉายาใหม่ให้กับสายการบินดังกล่าวว่าการบินไทยขาดทุนเท่าฟ้าพี่น้อง นั่นก็สืบเนื่องมาจากว่าทางด้านสายการบินไทยเนาะเพิ่นได้มีการขาดทุนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ และเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนาะหลังจากนั้นในเวลาต่อมาการบินไทยเพิ่นจึงนำไปสู่การยื่นเข้าแผนฟื้นฟูกิจการในที่สุดท่านผู้ชม โดยในขณะนั้นเนาะเพิ่นก็ได้ดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการ โดยทางสายการบินไทยเพิ่นก็ได้มีการหาวิธีการหลายอย่าง ทั้งปรับโครงสร้างเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย มีการเจรจากับเจ้าหนี้ และก็มีการปลดพนักงานบางส่วนออกนำอีกเนาะพี่น้อง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวโด่งดังกันเลยในตอนนั้น และนอกจากนี้เพิ่นก็ยังมีการเช่าเครื่องบินใหม่ มีการขายเครื่องบินเก่าออก และก็ยังมีการปรับเส้นทางการบินและอื่นๆอีกหลายอย่างกันเลยเนาะ จนในที่สุดมาฮอดปีนี้ปีพ.ศ. 2567 ทางสายการบินไทยขาดทุนเท่าฟ้าเนาะ เพิ่นก็ได้กลับมาฟื้นคืนชีพกลับมารักคุณเท่าฟ้าได้อีกครั้งท่านผู้ชม โดยเพิ่นได้มีผลกำไรในไตรมาส 3 ของปีพ.ศ. 2567 ก็คืออยู่ที่ 12,483 ล้านบาทพี่น้อง โดยเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องนี้นั้นทางด้านสายการบินไทยได้รายงานว่า ในบริษัทการบินไทยและบริษัทย่อยแม่นมีรายได้รวมแบบบ่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวทั้งสิ้นกว่า 45,828 ล้านบาท ซึ่งสูงกว่างวดเดียวกันของปีก่อนถึง 8,820 ล้านบาทกันเลยเนาะหรือเพิ่มขึ้นกว่า 23.8% โดยมีสาเหตุหลักเนาะก็คือมาจากรายได้จากกิจกรรมการขนส่งที่เพิ่มขึ้นถึง 7,450 ล้านบาท หรือ 21.7% รวมไปถึงรายได้จากการขนส่งผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นถึง 6,182 ล้านบาท หรือ 20% นั่นก็เนื่องมาจากการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินท่านผู้ชม และการเพิ่มเส้นทางการบินที่ให้บริการเนาะเพื่อรองรับปริมาณความต้องการเดินทางของผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ โดยในไตรมาสนี้นั้นทางด้านบริษัทการบินไทยเพิ่นก็ได้มีการกลับมาให้บริการในเส้นทางการบินสายต่างๆเนาะพี่น้อง อาทิเช่นสายการบินสู่มิลาน สาธารณรัฐอิตาลี และออสโลลาสอาณาจักรนอร์เวย์ และนอกจากนี้เพิ่นก็ยังได้มีการเพิ่มความถี่ไปยังเมืองปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้สป.จีนอีกด้วยเนาะ นั่นก็เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับจีนจากมาตรการยกเว้นวีซ่าของทั้งสองประเทศนั่นเองพี่น้อง ด้วยเหตุนี้แหละเนาะจึงเฮ็ดให้บริษัทการบินไทยมีเครือข่ายเส้นทางการบินให้บริการครอบคลุม 61 จุดบินใน 26 ประเทศทั่วโลก โดย 8 จุดบินในประเทศก็คือบ่รวมกรุงเทพมหานครท่านผู้ชม ส่วนรายได้จากค่าระวางขนส่งและไปรษณียภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้น 1,268 ล้านบาท 36.6% จากปริมาณการขนส่งพัสดุภัณฑ์ RFTK เพิ่มขึ้นร้อยละ 31.6 และรายได้จากพัสดุภัณฑ์เฉลี่ยต่อหน่วยเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.6 และนอกจากนี้ทางบริษัทการบินไทยและบริษัทย่อย เพิ่นก็ยังมีรายได้จากกิจกรรมอื่นๆ ที่เพิ่มขึ้นถึง 589 ล้านบาท หรือว่า 28.1% และนอกจากนี้ทางด้านการบินไทยเพิ่นก็ยังได้เปิดเผยต่ออีกว่า รายได้ส่วนใหญ่ก็คือมาจากรายได้หน่วยธุรกิจที่เพิ่มขึ้นมาจากจำนวนผู้โดยสารเนาะและจำนวนเที่ยวบินของสายการบินลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง และมีรายได้อื่นๆ อีกท่านผู้ชมที่เพิ่มขึ้นกว่า 781 ล้านบาท หรือ 146.5% ซึ่งในขณะที่ค่าใช้จ่ายรวมแบบบ่รวมรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียวเนาะก็คือเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 9,347 ล้านบาท หรือ 31.9%ซึ่งตามปริมาณการผลิตหรือว่าปริมาณการขนส่งจำนวนเที่ยวบิน จุดบินและผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานเพิ่มสูงขึ้นจากหลายปัจจัย อย่างเช่นค่าใช้จ่ายซ่อมแซมและค่าซ่อมบำรุงอากาศยาน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากประมาณการค่าซ่อมที่สูงขึ้นตามจำนวนเครื่องบินที่ใช้ในการปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ และค่าบริการการบินเนื่องจากอัตราค่าบริการภาคพื้นที่สูงขึ้น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขยายและโฆษณาซึ่งเพิ่มขึ้นตามประมาณการจองบัตรโดยสารที่เพิ่มสูงขึ้น และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มสูงขึ้น ป๊าดพี่น้องมีแต่สูงขึ้นทุกอย่างเลยเนาะ แต่แนวใดก็ตามท่านผู้ชมณวันที่ 30 กันยายน 2567 ทางบริษัทการบินไทยก็คือมีเครื่องบินที่ใช้ทำการทั้งสิ้น 77 ลำด้วยกันเนาะ โดยในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ทางบริษัทการบินไทยก็คือมีอัตราการใช้ประโยชน์ของเครื่องบินเฉลี่ย 13.1 ชั่วโมงเนาะ มีจำนวนผู้โดยสารที่ทำการขนส่งรวมทั้งสิ้น 3.94 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อนถึงร้อยละ 20.5 กันเลยท่านผู้ชม และนอกจากนี้ก็ยังมีปริมาณการผลิตด้านผู้โดยสาร ASK เพิ่มขึ้นถึง 3,559 ล้านที่นั่ง หรือร้อยละ 26.2 และปริมาณการขนส่งผู้โดยสาร RPK เพิ่มขึ้นถึง 2,544 ล้านคนต่อกิโลเมตร หรือร้อยละ 24.2 เมื่อเทียบกับงวดเดียวกันของปีก่อนเนาะ และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาของสายการบินไทยท่านผู้ชม ที่เพิ่นได้มีการฟื้นคืนชีพกลับมามีกำไรอีกครั้งเนาะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเกือบลับแต่ก็กลับมาได้เนาะท่านผู้ชม ถ้าเปรียบเทียบเป็นมวยก็คือเกือบล้มไปแล้วเนาะ แต่เพิ่นก็ลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง จังใดเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไปเนาะ ว่าทางสายการบินไทยเพิ่นจะมีการเคลียร์หนี้สินของเพิ่นจังใด แล้วธุรกิจของเพิ่นจะดำเนินการต่อไปแนวใดเนาะท่านผู้ชม เฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกัน สำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้ล่ะที่พัดได้หยิบยกเอามาฝากมาต้อนทุกท่าน ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลข่าวสาร มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไป พัดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ณที่นี้นำเนาะ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะ ในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก่าพี่น้องมีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อ ในมื้อหน้าพ้อกันใหม่ ในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีค่ะ